ไปเลยเปิดรถเปิดรถเปิดรถเปิด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชิดปากแป้นะคะ FC
ช่องผู้เจ้ามือคนเบิ่งอยู่นั่นน่ะ
ถ่ายอยู่ค่ะช่องตัวเอง ช่องของคุณลุงนี่คือแบบทำอย่างดีพิเศษ
แม่นบ่ถ้ามันดีพิเศษบ่มีคนเบิ่งน่ะบ่มี FC เบิ่งเลย
อ๋อ FC กับเบิ้งอยู่ค่ะ
เตอะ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 ตัวหนอนเตอะ
คนคนคน
เดี๋ยวคนไทยกล้องให้
เดี๋ยวคนไทยคลิปให้เดินแห้งหลายดิ
สองขางเลยมาที่นี่ ผมก็ไปเปลี่ยนเสื้อมาใส่เสื้อแขนสั้นมันเห็นงานบ่สะดวก
โอ้ยถุงมือแล้วก็บอไซเนาะพี่น้อง
เอามันใส่เสื้อแขนสั้นบ่เมื่อกี้นี่นะ
ค่ะ
เขาใส่เสื้อแขนสั้นบ่เต๋อ
เสื้อแขนสั้นได้ละค่ะ เสื้อแขนสั้นเห็นมือหลอดออกมาหน่อยเดียวนึง
ตอนนี้ใส่เสื้อแขนสั้นแล้วบ่ ที่แรกใส่เสื้อแขนยาว กินเอาข้อศอกนะแขนยาวแม่นบ่
แม่ค่ะ เจ้าละมาคุยมา
เอายกพาเลทมาเลย
อืม อุ้ยโทรศัพท์ฮอนเร็ว
เท่ากับจะไปถ่ายตากแดดเลยไหมก็มาถ่ายในหุ่มลมเห็นไหม
ๆเอามันมีเห็นหน้า
ถ่ายทางหลังก็ได้ดอก
มันมีเห็นหน้าเจ้า
FC เขาเบิ่งเขาก็เบิ่งเบื้องหลังเขาก็ได้ดอก
เฮ้ยระวังตีแดงเด้อ
เฮ้ยค่ะ
ตีแดง
โอ้ตีแดงโอ้แดงอยู่แล้ว
เห็นบ่ก็จะถ่ายแต่ทางหน้าไปแล้วก็เบื่อเบิดแล้วล่ะทางหน้าถ่ายทางหลังแหน่
โทรศัพท์มันฮอนเร็วๆไหมแป๊บเดียว
แล้วก็ไปถ่ายตากแดดเนาะ
<laughs> บูบู
แต่ถ้ายืนถ่ายยืนตากแดดเท่ากับยังฮ้อน
ฮอนอยู่ค่ะ
ชิด
อย่าว่าเถอะเลี้ยงกันอีกหรอวะ
ไปใส่เอาก็ได้
ใส่ไปแน่มา
เดี๋ยวใส่ให้
เอาไปแต่งเด้อเจ้าเด้อแต่งเข้ามาเด้อ
ฮะ
นั่นนะให้มันเสมอตัวนั้นมา
ได้เบิด
นี่ป่ะ
ครับ
ให้มันเสมอตัวนั้นมาน่ะสองก้อนนะ
แล้วก่อนนะ
เออมันสลับให้เด้อ ก็ทาเจ้าดอกเอาลมไปกลางให้
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ชิด
ปูที่ละก่อนต้องเอาลมมากลางให้
เต๋อเต๋อบริการลมให้ชิดนะเด้อ้
โอ
ชิดยังบ่ได้เด้อตอนนี้ชิดนี่ชิดผู้เดียวเหลือชิดผู้เดียวเลยตอนนี้นะ เบิดแต่ได้ตอนนี้คนกองกำลังของเบิดเหรอ เต๋อก็เริ่มถอดใจแล้วอยู่น้ำลุงพลบ่ได้พักจ้าเชียร์
<laughs>
กีฬาหรอบ่ ไม่
นี่มาสั่นดิ
เฮ้ยไผมา
ไอ้เปรี้ยวใส่ไอ้เปรี้ยว เปรี้ยวเอ้ยเอา ใบลาออกไหมบักเต๋อนี่
ไปแล้วออกมาเลย
ให้ออกพร้อมกันเลยทั้งผัวทั้งเมียเนี่ยออกเมื่อนี้เลยตอนแรกนี่เมื่อเลย
มากันเพื่อนเหรอติ
จะเบาะปลาเหรอบ่ นี่ไม่ได้คุณน้ำปลา
อ่านี่มาบุคคลเอาของข่อยเบิดบาทนี่
นี่เด้ของเจ้าข้างหลังนี่
ตั้งว่าหลายเม
ข้างหลังข้างหลาย
เต๋อเต๋อมาไอ้พันเนี่ยเต๋อโอ้
เริ่มแล้ว
เริ่มเหนื่อยแล้ว
เริ่มเหนื่อย
นั่นคำมันจับงานปุ๊บมันเริ่มเหนื่อยแล้วเลยมันเป็นยังไง
พยายามไม่ลาออกมาลุง
ว่ารุ่นนี้บ่ได้ให้ลาออกที่ ให้ออกไปเลย
ลาออกเลยสิ
บ่ต้องล่ารุ่นนี้นะ
บ่ต้องลาแล้วสิ
บ่ต้องล่าเลย
ไปโลดอยากไปใส่ก็ไป
โอ้ย
มันบ่มีน้ำหูน้ำตาแล้วบัดนี้กู
ฮะ
มันบ่มีน้ำหูน้ำตาแล้ว
บ่มีน้ำหูน้ำตายังค่ะ
โอ้ย
บ่ได้เสียใจนี่ล่ะบ่มีการเสียใจเลยอยากไปใส่ก็ไป
บ่ได้เสียใจน้ำเลยเลย บ่เสียใจเลยพูดแล้ว
อ๋อ บ่เสียใจเลยว่าซั่นติ
อัน
จะไปใช้กับไปเท่านั้นแหละ
ถุงมืออย่าหันไปใส่เฮ้ยไอ มีบ่ถุงมือท่านั่นน่ะ อีเบ้เจ้าหน่อยมือข่อยทะลุได้นี่นะ
เออค่อยว่าอยู่
มีบ่ถุงมือมีบ่ครับ ป้าดานะข่อยถามเจ้านั่นน่ะเจ้าขึ้นย่างหนีข่อยได้นี่นะ ครับสนะ
เดี๋ยวครบ8 นาทีเดี๋ยวค่อยละคนดิคนอันนี้มาเฮอเจ้านะเจ้าปู่ให้มันทันเด้อ
มันละจับมือได้มันละจับมือนะหาเนี่ยมา
หาใส่ถุงมือ
ฮะ
ใส่ถุงมือนะมือกัดข่อยมันเจ็บจนว่าเด้
แล้วมันกัดเลย
โอ้ยมือค่อยน่ะมันระดับ
ก็ยาดอกมือ
มากี่หินนี่กัดแล้วล่ะ
มันก็ยาเจ้าดอกอันนั้นมือข่อยนี่แหล้วมัน ด้านบ่ได้ในมือข่อยนะ
มีแต่คนอยากจับเลย
มีแต่คนอยากจับอยากบายในมือข่อยนะ
โอ้
นี่ตัวละบ่มีแล้ววิวเอ้ย
มือเท่านะบ่มีคนอยากบายเด้อเฮ้ย
โผค่อยบ่ายอยู่
ก็บายผู้เดียวนะนะ มันบ่มีหม่องสิบายแล้วนั่นน่ะ
เพิ่งไปใหญ่คักเนาะพัวเพิ่นบ่ายเนาะ
ก็เป็นตาอีดูแต่ได้สิเด้อ เมื่อวานก็ทำท่าป้อนผัวบ่ซั่นว่า มันก็เป็นตาสั่งได้บักเตอก็ได้
อ้าวจูดไปอีกแล้ว
เต๋อก็เฮ็ดจังสั่นกับเมียเต๋อ
อัน เอา เมียกินข้าวเมียว่าอันนี้มันแซ่บนะเท่าซั่นว่า เอาเท่ากินบ่เพิ่นว่า หึบ่ซั่นว่าหึบ่แห้งไงไหน
บ่ไหวนะเมียจังหน่อย
บ่ได้หึยังคอยหึบ่ซั่นว่า ก็เลยแซวซะกันอดแซวบ่ได้โอ้ยบัดยามฮักกันใหม่ๆอะนะ
มีแต่อยากให้เขาป้อนดิ
กันได้ว่าได้ขึ้นคาบแอวแล้วหึนั่นหึนี่แล้ว
มันแม่นเรื่องข่อยบ่นี่
เท่านั่นล่ะเขาว่าเรื่องเท่าแล้วล่ะ แต่ข้าวบ่ทันได้ขึ้นคาบแอวนะ อันนั้นก็แซ่บไม่ป้อนข่อยแหน่ป้อนข่อยแหน่
ป้อนเขาเนี่ย
ก็ได้ขึ้นคาบแอวเลยหาทางไปแล้วบาดนี้ เพิ่นจะไปหมุนแอวคนอื่นเลยบาดนี้ตอนนี้นะ
เต๋อกับไม่เพิ่นเนี่ยเต๋อโอ้ยอันส่งกับตาพ่นดิ
มายืมแหน่ข้างซ้ายก็ได้ นี่ข้างจับเจียงเนี่ยไม่ค่อยใส่แม่มือเขาจะขาดแล้วนี่นะ
เด้น่ะประดามาเฮือแล้วน่ะ
อู้อีเบะขอบคุณหลายๆได้แล้วได้แล้ว
โอ้เพิ่นมาให้แล้ว
ได้ข้างได้ก็ได้ขอให้เป็นข้าง
พอให้ครบค่ะ
ซ้ายหรือขวาโอ้ยเนาะข้างขวาชิด ถอดมาชิด ชิดชิด
เดี๋ยวแป๊บนึง
เออมาตัวนี้มันหนากว่าตัวนั้นใครแน่นะโอ้ยกา ไม่งั้นเราคอยดูเวลา FC มันจับมือข่อยนะ
สากแท้ดิ
สากแท้ดีกว่า บ่วิวนี่กัดมือ
เฮ้อ
ค้อนยางเขาเป็นตาหาเห็นบ่เป็นตาซื้อไหมบ่ จิต เดี๋ยวจะซื้อค้อนไม้ค้อนยาง ซื้อมาจากอันได้ป่ะสันมา นี่สั่งลีนบ่น่ะนั่งเมื่อกี้นี่
ขอไปวิว ไปคนตัวหนอนซอยกันไป
ได้ค่ะ
เออ
โทรหามึงเนาะ ไม่เคยไม่รับสาย
กี่ข้านนะลูกให้ไปให้เต๊ก
เอาเลยดิ
โอ้ยมันสบายเลยบักอันนี้
เออ <laughs>
สบายเลย
หนูซื้อถุงมือมาด้วย
ปุ่นมาก็จีเบ้านี่
โอ้จะรอ
ขอปูตัวหนอนนะหนูเลย ขอสิปูตัวหนอนว่าซื้อถุงมือจัก10 คู่นะ ไอ้ละก็ไอ้ค้อนยางเอามาจากอันนี้เด้อ เออเพราะว่าตอนนี้ปูตัวหนอนอยู่
เร็วเร็วเร็วต้องการคน คนตัวหนอน เร็วเร็วต้องการคน
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่ไม่นะ
พ่อจะตัดเอา พ่อเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
เคเค เคเค คุณตัวหนอนซอยมากัน
อ๋อ